การสังหารประชาชนโดยพลแม่นปืนในการสลายการชุมนุมในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ผ่านมานั้นก็มีความคืบหน้าไปค่อนข้างมากนะครับ ดี เอส ไอ นั้นก็ได้มีการสอบปากคำทั้งผู้สั่งการผู้ปฏิบัติการหลายเหมือนหลายคนเหมือนกันนะครับในเรื่องนี้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีของการเชิญพลแม่นปืนสองนายมาสอบปากคำกรณีที่ปรากฏอยู่ในภาพนะครับที่มีการกระชับพื้นที่ที่บริเวณราชประสงค์นั้นก็มีความคืบหน้าเหมือนกันนะครับแม้ว่าทาง ดี เอส ไอ ออกมาเปิดเผยในภายหลังนะครับว่าพลแม่นปืนทั้งสองนายนั้นก็ยืนยันว่าการสลายการชุมนุมในครั้งที่ผ่านมานั้นไม่ได้มีการใช้กระสุนจริงนะครับแต่เป็นการใช้กระสุนในการฝึกซ้อมเพื่อที่จะเป็นการขู่ประชาชนที่มาชุมนุมมากกว่านะครับแต่เรื่องนี้ก็มีการออกมาขัดแย้งหรือว่าโต้แย้งจากกลุ่มสิทธิมนุษยชนเหมือนกันว่าจริงๆแล้วสช.ได้มีการประกาศเป็นพื้นที่การใช้กระสุนจริงและดูจากการเสียชีวิตของประชาชนในเหตุการณ์การสลายการชุมนุมนั้นก็ดูเหมือนว่าเป็นการเล็งเป้าและก็บาดเจ็บรวมทั้งการล้มตายจากการที่มีการใช้กระสุนจริงทั้งสิ้นนะครับซึ่งเรื่องนี้ทางศูนย์ข้อมูลประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์การสลายการชุมนุมในเดือนเมษายนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นั้นก็มีข้อมูลอยู่ค่อนข้างมากเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกคลิปเอกสารหลักฐานต่างๆมีจำนวนไม่น้อยนะครับรายการ Hot Topic วันนี้จะพูดคุยกับทางผู้ประสานงานรวมทั้งผู้ที่ทำหน้าที่ในการเก็บข้อมูลของสปช.นะครับศูนย์ข้อมูลผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์การสลายการชุมนุมสองท่านนะครับท่านแรกอาจารย์บัณฑิตจันทร์โรจนกิจนะครับอาจารย์จากมหาวิทยาลัยรามคำแหงและเป็นคณะทำงานของสปช.ด้วยอีกท่านหนึ่งครับคุณสรวุฒิวงศรานนท์นะครับเป็นฝ่ายข้อมูลของสปช.สวัสดีทั้งสองท่านนะครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการคุณสรวุฒิมีข้อมูลอยู่ค่อนข้างจะมากเหมือนกันในส่วนของสปช.โดยเฉพาะอย่างยิ่งคลิปภาพที่เราเก็บได้แล้วก็มีเป็นร้อยๆคลิปนะครับ
ใช่ครับ
คลิปแรกที่จะให้ดูนี้จะเป็นคลิปในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อไหร่ที่ไหนอย่างไรฮะ
เออ ครับ ก็เป็นเหตุการณ์หลังเสแดงถูกยิงคืนวันที่สิบสาม
ครับ
ครับจะเป็นเหตุการณ์บริเวณ หน้าตึกอื้อจือเหลียง
นี่คือตึกอื้อจือเหลียงก็คือบริเวณฮะ
เอ่อฝั่งตรงข้ามสวนลุมอะครับ
ของ อันนี้ภาพอันนี้มีมีความ ชัดเจนในด้านไหนฮะหรือว่าเป็นข้อมูลที่จะยืนยันในในข้อมูลไหนครับ
ก็ เคสเนี้ย ดี เอส ไอ ก็รับทำอยู่เราก็มีการพิสูจน์ทิศทางการยิงเขาบอกว่ามันมาจากสะพานลอยที่อยู่ตรงหน้าตึก ซึ่งคนที่ถูกยิงเนี่ยเขาจะอยู่บริเวณหน้าตึกแถวที่อยู่ถัดจากอื้อจือเหลียงมาอีก
อืม
สะพานลอยจะอยู่หน้าตึกอื้อจือเหลียงเลย
อืม
ครับ
ครับ
ก็คือคนที่ถูกที่ถูกยิงเนี่ยโดนยิงทะลุศี เข้า
อืม
มุมขวา
ครับ
ออกข้างหลัง
ของศีรษะแล้วก็ออกข้างหลังไปนั่นก็คือ
ใช่ครับ
ครับอืม
คือเหมือนกับว่าเราเรามองไปทางสะพานลอย
อืม
นะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ย
อืมใช่
วางกำลังอยู่บนนั้น
ครับ
นะครับแล้ว ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตเนี่ยคือคุณชาติชายชาเหลาเนี่ยในมือถือกล้องวิดีทัศน์
อืม
ใช่
แล้วก็ไปซุ่มอยู่หลังเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับแล้วระหว่างที่มีเสียงชุลมุนเนี่ยเสียงปืนเนี่ย
ครับ อ๋อ
สักแป๊บหนึ่งเนี่ยก็ก็ถูกยิงนะครับวิถีกระสุนเนี่ย
ครับ
ดูจากมุมแล้วเนี่ยมันมาจากทาง ที่เจ้าหน้าที่วางกำลังอยู่
อ๋อครับครับ
ก็คือคนที่ถูกยิงจะใส่เสื้อบอลขาวแดงเนี่ยครับถือกล้อง
นี่คือคนนี้ชื่ออะไร
ชาติชายชาเหลา
อ๋อ
ครับ
แต่เขาก็ถ่ายด้วยนี่เนาะ
ใช่ครับ
แล้วแล้วภาพ
ภาพจากกล้องเรายังไม่ได้มาครับเรายังตาม
อ๋อ
เราไม่รู้ว่าใครเป็นคนเก็บกล้องไป
ตามภาพ ครับ แล้วเราสุดท้ายตอนเขาเสียชีวิตอ่านี่ก็ยังถ่ายอยู่นะฮะตอนนี้
ใช่ครับยังไม่เนี่ยครับนี่คือเสียชีวิตแล้ว
เนี่ยครับตอนนี้รู้ละ
อ๋อตอนนี้เสียชีวิตแล้ว
ครับ
แล้ว
ก็คือโดนยิงยิงแล้วเนี่ยครับ
อ๋อครับ อืม นี่ก็คือยิงมาจากทิศทิศไหนยังไงฮะอันนี้
มาจากทางด้านสะพานลอยที่อยู่ลึกเข้าไปครับ
อ๋อครับซึ่งด้านสะพานลอยที่อยู่ลึกเข้าไปก็คือ
เป็นจุดที่ทหารขึ้นไปอยู่บนนั้นแล้ว
อ๋อครับ อันนี้อันนี้ ทางแพทย์พิสูจน์ไหมครับว่าวิถีกระสุนมาจากทางฝั่งนั้นหรืออย่างไรอันนี้มีคำยืนยันจากทางแพทย์ด้วยไหมฮะ
มีครับเป็นก็ในสำนวน ดี เอส ไอ ของเคสเนี่ย
อ๋อ ครับแล้ว คลิปต่อไปฮะอันนี้เป็นภาพเหตุการณ์ที่ไหน
เหตุการณ์วันที่สิบสี่ตอนบ่ายที่
สิบสี่ เดือน
เดือนพฤษภาครับ
พฤษภาคมครับตอนบ่ายของสถานที่คือ
เอ่อตรงหน้าสนามมวยลุมพินี
อ่าฮะ
ใกล้ๆกัน
ภาพนี้
ก็คือ
ครับ
เหตุการณ์เนี้ยเป็นเหตุการณ์ที่ทหารเพิ่งเข้ามาปิดถนนบริเวณถนนพระรามสี่ตรงเชิงสะพานไทยเบลเยียมอะครับ
ครับ
ก็คืออันเนี้ยมันจะเป็นช่วงเย็นแล้วประมาณห้าโมง ในคลิปอะจะเห็นคนนั่งอยู่ไกลๆตรงแถวหน้าปั๊มปตทครับ
อยู่ฝั่งขวามือ
ใช่ขวามือ
ขวามือฮะเดี๋ยว
จะเห็นนั่งอยู่ซึ่ง คนนี้ชื่อนายเสน่ห์นินเหลือง
เมื่อกี้ผ่านไปแล้วใช่ไหมอ๋อนี่เป็นศพอ๋อ
ครับ เนี่ยครับ ก็คืออันเนี้ยเป็นภาพที่หลังจากที่เขาโดนยิงแล้วครับก็คือในเหตุการณ์นี้จะมีทั้งหมดสามมุมที่มีช่างภาพต่างประเทศถ่ายไว้ได้
คนนี้เหรอฮะ อ๋อ นี่ภาพต่างประเทศเหมือนกันใช่ไหมฮะครับ
ใช่ครับ อันนี้คนหนึ่งแล้วก็จะมีอีกสองคนคนหนึ่งอยู่หลังแนวทหารที่ยืนอยู่ บริเวณตึกแถว
อ่าฮะ
ใกล้ในบริเวณใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็จะมี
ครับ
คนหนึ่งเป็นชาวญี่ปุ่นอยู่ในปั๊ม
ตอนตอนแรกนี่ยังไม่เสียชีวิตทันทีใช่ไหมฮะ
ก็โดนยิงหัวเหมือนกันครับ
แต่ว่าที่การพยายามที่จะปั๊มหายใจนี่ก็คือยังไม่เสียชีวิตก็ยังพยายามช่วยชีวิต
ก็เขา ก็เขาคิดว่าคงจะช่วยขึ้นมาได้
อ๋อครับแล้วอันนี้ต่อเนื่องกันก็คือภาพอะไรฮะ
คือผมก็ไม่ อันนี้คือมันผ่านมาแล้วก็คือเขา
อ๋อ
หลังจากที่โดนยิง
พาขึ้นรถพยาบาลไปแล้ว
อ๋อก็คือหลังจากที่โดนยิงก็รถพยาบาลก็เอาไป
นะครับ ครับ คือคือขออนุญาตเสริมอย่างนี้ครับว่าในช่วงที่ทหารปฏิบัติการเนี่ยนะครับก็จะมีการใช้ปืนกระสุนลูกโดดยิง
ครับ ครับ อืม
นะครับในรายงานของศพของคุณเสน่ห์นินเหลืองเนี่ยระบุว่าบาดแผลกระสุนปืนลูกโดดบริเวณหน้าอกทะลุเส้นเลือดใหญ่และปอด
อืม
นะครับซึ่งทางสอชเองก็ได้ประกาศแล้วว่าถึงแม้ว่าจะพูดยังไงก็ตามเนี่ยนะครับว่าคุณใช้กระสุนยางเนี่ยนะครับแต่มันก็มีกระสุนปืนลูกโดด
อืม อืม ครับ
หรือกระทั่งกระสุน sniper ซึ่งเบิกออกมา สามพัน นัด นะครับส่งคืน
อืม
ไม่กี่ร้อยนัดหรอกนะครับอันนี้คือคำอธิบายซึ่งสอชเองในขณะนั้นนะครับคุณสุเทพคุณอภิสิทธิ์ต้องอธิบาย
อืม อืม ครับ
นะครับ
ถึงถึงตอนนี้เขาก็ยังให้ปากคำยืนยันว่ามันเป็นเรื่องของการใช้กระสุนที่ไม่ใช่กระสุนจริงอยู่อยู่นะฮะนี่ก็ดู
ครับ ครับ
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ถนนราชปรารภบริเวณสามเหลี่ยมดินแดง
ของวันที่
ของวันที่สิบห้าตอนบ่าย
สิบห้าพฤษภาคม
ครับ
ครับ
ก็คือเหตุนี้ก็คดีก็อยู่บนศาลแล้ว
ครับอันนี้เป็น
ของนายชานรงค์พลศิลา
อันนี้ก็คือแต่ว่าในในภาพมีเขาไหมครับ
มีครับก็ถ้าตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยจะเห็นตั้งแต่เขาเข็นไอ้ ไอ้แผงเหล็กนั่นน่ะเดินมาแล้วก็ช่วยกันวางยางหน้าปั๊ม
เราเออ อ๋อ ครับ
ซึ่งในเหตุการณ์เนี้ยจะมีนักข่าวของเนชั่นคนหนึ่งคนนี้ครับที่โดนยิง
คนที่ถ่าย นี่คือนักข่าวเนชั่นเหรอฮะ
ได้รับบาดเจ็บ ใช่ครับ
อ๋อ
คือชื่อนายชัยวัฒน์พุ่มพวง
ครับ อ๋อใช่ตอนนี้โดนยิงครับ
ใช่
แล้ว
อันนี้
อันนี้ใครยิงจากใครเมื่อกี้
อันนี้เขายิงพลุซึ่งมันจะมาตกตรงนี้ซึ่งพลุอันนี้มันไม่ได้มีอันตรายอะไรเพราะมันมีคนยืนอยู่ใกล้ๆแต่ไม่บาดเจ็บ
อ่ายิงพลุ อ๋อครับ อันนี้การยิงพลุอ่ะฮะ
ครับ
ครับ
แต่ว่า เนี่ยเดี๋ยวจะมีคลิปที่
มีนักข่าวอันนี้นักข่าวรายงานอยู่ใช่ไหมนะของอ่า
ใช่ก็จะมีนักข่าวฝรั่งคนหนึ่งชื่อนิกนอสติกเขากำลังหนีจากแนวยางเนี้ยเพราะมันกันกระสุนไม่ได้แล้วเขาก็เลยจะหนีเข้าไปในปั๊ม
ทหารก็โดนเหมือนกันใช่ไหม
อ๋อทหารนี่คือช่วยคุณชัยวัฒน์ออกมา
อ๋อชัยวัฒน์ที่เป็นช่างภาพ
ที่เป็นนักข่าว
นัก
ที่
ครับ
ข่าวเนชั่น
เป็นช่างภาพเนชั่น
ซึ่งเหตุการณ์เนี้ย ก็คือทำให้นายชันลงเสียชีวิตจากการถูกยิง
อย่างศพที่เราเห็นการ ที่ถูก ถูกทหารยิงเนี่ยมันเป็น ศพหรือว่าคนที่รับบาดเจ็บเป็นกลุ่มครับส่วนใหญ่เป็นเป็นประชาชนเหรอฮะเป็นกลุ่มที่อยู่ตรงข้ามกับทาง
คือ
เจ้าที่รัฐอย่างพวกชายชุดดำอะไรต่างๆนี้คือกลุ่มนี้โดนบ้างไหมฮะ
ไม่ไม่พบครับ
ไม่พบในคลิปนี้
ก็คือคนที่เสียชีวิตเนี่ยไม่มีคนไหนมีอาวุธติดอยู่กับตัวเลยนอกจากอย่างมากก็แค่หนังสติ๊ก
อืม ครับอันนี้คือสิ่งที่เราพบในส่วนของหลักฐานของสปชนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามาดูคลิปกันต่อครับ รายการ Hot Topic วันนี้พูดคุยกับนักวิชาการและฝ่ายข้อมูลของศูนย์ข้อมูลประชาชนที่รับผลกระทบจากเหตุการณ์การสลายการชุมนุมในช่วงเมษายนและพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ผ่านมานะครับซึ่งศูนย์นี้ มีชื่อย่อว่าสปช มีข้อมูลในหลายๆด้านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคลิปต่างๆที่ที่เกิดขึ้นรวมทั้งเอกสารหลักฐานต่างๆเรามาดูกันต่อนะครับในส่วนของคลิปที่จะนำมาให้ดูในคลิปต่อไปนี้เป็นคลิปของ นาย สองนายพลแม่นปืน
เอ่อนายทหารสองพลแม่นปืนครับที่เป็นตอนนี้เขาไปให้การกับ
ที่ ครับ
ดี เอส ไอ
ครับ
เมื่อวาน
ซึ่งสถานที่ก็เกิดขึ้นที่
สนามมวยหน้าสนามมวยลุมพินีครับ
บริเวณหน้าสนามมวยลุมพินีนะครับ
ถนนพระรามสี่ก็คืออันเนี้ยจะเป็นเหตุการณ์หน้าสนามมวยแหละ
อ่าฮะ
แล้วฝั่งตรงข้ามจะ
นี่คือคนที่ถ่ายนี่ก็คือเป็นเป็นนักข่าวเหรอฮะ
เป็น เดาว่าเป็นนักข่าวครับ
อ่าครับ
เพราะว่าแถวนั้นก็คงจะมีนักข่าวเข้าไปหลังแนวทหารได้
ครับก็เป็นฝ่ายทหารที่มีการบอกว่ายิงละโดนละจุดนะฮะ ทีนี้
แล้วก็ล้มแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะล้มแล้วนะฮะ
ในข้อสรุปของการสอบสวนของก่อนหน้านี้ของสชหรือว่าของทางตำรวจเองก็บอกว่า สาเหตุของการเสียชีวิตของประชาชนเนี่ยมาจากสามกลุ่มนะฮะกลุ่มหนึ่งก็แน่นอนจากเจ้าที่รัฐนะครับซึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่วัดปทุมอันนี้ค่อนข้างจะมีหลักฐานชัดเจนกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มชายชุดดำ
ครับ ครับ ครับ
นะครับชายชุดดำนี้ก็ถูกมองว่าอยู่ในฝั่งเดียวกับผู้ชุมนุม
ครับผม
นะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มที่ ไม่รู้ว่ามาจากไหนเป็นผู้ก่อการร้ายหรือมือที่สามอะไรต่างๆเนี่ย
มือที่สามอะไรเงี้ยนะฮะอืมอืม
ถ้าจะว่าไปแล้วใน สมมติฐานที่ถูกตั้งขึ้นมาในสามกลุ่มนี้เนี่ยข้อมูลที่สปชมี มีอะไรที่จะลิงก์ถึงหรือมี หลักฐานพยานอะไรที่จะบอกไหมครับว่า กระสุนที่มีการยิงกันในเหตุการณ์การสลายการชุมนุมนี้มาจากสามกลุ่มนี้หรือในส่วนของสปชมีข้อมูล สรุปออกมาได้อย่างไรว่ามันเป็นการต่อสู้กันระหว่างกลุ่มไหนกับกลุ่มไหนอย่างไร ครับ
ก็อย่างเหตุการณ์ที่เห็นในคลิปส่วนใหญ่เป็นกลางวัน ก็จะเห็นได้ชัดว่า ฝั่งผู้ชุมนุมเนี่ยจะไม่มีอาวุธ ตามที่ทางสชว่ามีอาวุธสงครามแล้วก็จะเห็นแค่หนังสติ๊ก
ครับ
ครับ
ครับอาจารย์บัณฑิต
ครับ
มองมองอย่างไรฮะข้อมูลที่สปชมี
คือคือเท่าที่เราดูเนี่ยนะครับในเบื้องต้นเนี่ยปฏิบัติการเจ็ดข้อเนี่ยมันไม่มี
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นโดยการเจรจาก่อนนะฮะใช้น้ำฉีดนะครับทำความเข้าใจแสดงว่าเจ้าหน้าที่พร้อมที่จะปราบ
อืม อืม
มันไม่มีนะครับมันเริ่มกลายเป็นเรื่องของการยิงปืนขึ้นฟ้าข่มขู่นะครับมันเป็นการอ้างว่ายิงกระสุนยางเข้าใส่นะครับแต่ก็ต้องไม่ลืมว่ากรณีเจ็ดตุลาห้าสองเนี่ยนะ
อืม อืม
ก็เป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐแล้วก็มีคนเจ็บนะครับ
อืม อืม นั่นก็คือกรณีของการชุมนุมของคนเสื้อเหลืองใช่ไหมฮะ
ครับถูกต้องฮะซึ่งในกรณีนี้หนักกว่าอีกเพราะว่าใช้กำลังทหารปฏิบัติการในระดับยุทธการ
ครับ อืม
และมีกำลังพลถึงเกือบ ห้าหมื่น คน
ครับ
นะครับต่างจากปีห้าสองเยอะเลยนะครับแล้วสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าไอ้กระบวนการที่เขาบอกเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นยิงปืนขึ้นฟ้านะครับมันก็ทำให้คนเจ็บคนตายได้นะครับ
อืม ครับ
อย่างกรณีของคุณสันทนาสรรพศรีเนี่ยนะครับอันนี้ก็ชัดเจนว่า มีเขาเรียกว่าถูกลูกหลงใช่ไหมครับ
อืมเป็นยังไงฮะ
คือเหตุการณ์ของคุณสันทนาเนี่ยแฟนเขาขี่มอไซค์คือแฟนเขา Voice ก็เคยสัมภาษณ์
ครับ
ก็คือแฟนเขาว่าขี่มอไซค์ไปตรงบริเวณซอยหมอเหลงซึ่งจะต้องผ่านไปที่แยก เอ่อบริเวณแอร์พอร์ตลิงก์ลาดปรารภอะครับ ก็คือว่าตรงนั้นจะเป็นด่านทหารแล้วก็แฟนของเขาอะ ก็แบบขี่เข้าไปแล้วก็จอดเพราะว่า ก็เห็นด่านทหารแต่ว่าก็
เข้าไปไม่ได้
ครับ
เข้าไปไม่ได้แล้วปรากฏว่ามีการยิงสวนออกมา
อืม
ก็คือ โดนเขาแฟนผู้ชายอะบาดเจ็บแล้วก็ไปโดนผู้หญิงข้างหลัง
อืม ครับ
เสียชีวิต
อืมครับอย่างอย่างข้อมูล
ครับ
ตอนนี้ในส่วนของการสอบสวนของ ดี เอส ไอ ก็อาจจะออกมาไม่ไม่ครบแต่ว่าข้อมูลอันหนึ่งที่มีการพยายามที่จะยืนยันจากผู้ปฏิบัติงานหรือฝ่ายเจ้าหน้าที่ของรัฐก็คือบอกว่าเป็นความพยายามในการที่จะใช้กระสุนปลอมกระสุนเพื่อจะขู่อะไรต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
อันนี้เราเราพบหลักฐานว่ามันมีกระบวนการการใช้กระสุนปลอมจริงๆไหมฮะมันอาจจะมีอยู่แต่จริงๆเดียวกันมันก็มีการใช้กระสุนจริงผสมเข้าไปด้วยแหละ
ครับ คือคือบางกรณีเนี่ยนะครับเราเราดูจากคลิปเนี่ยนะครับ <coughs> บางกรณีเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเจ้าหน้าที่ใช้กระสุนยางยิงจริง
อืม
นะครับแล้วยิงแม่นด้วยนะครับ
อืม
มีกรณีหนึ่งที่จะจุดไฟถังน้ำมันรถขยะหรือของสีเหลืองนะฮะยิงแม่นมาก
ครับ อืม
อันนั้นเข้าใจว่าน่าจะเป็นกระสุนจริงเพราะเป็นเหตุการณ์เดียวกับ
อืม
เอ่อคุณชานรงค์
อ๋อ
อืม
ก็คือยิงมาแต่ว่าแต่ว่า
หมายถึงว่า ยิงแล้วเสียชีวิตเลย
ก็คือคนที่โดนยิงอ่ะก็คือโดนยิงที่ปลายเท้า
อ๋อ
แล้วก็เจ็บ
ไม่ อ่าไม่มีการเจ็บการตายแบบถึงที่สุดอย่างที่เราเห็นเนี่ยเราต้องไม่ลืมว่าคนที่เจ็บที่ตายส่วนใหญ่เนี่ยถูกยิงในระดับที่เหนือช่วงอกขึ้นไป
ครับ อืมอันนั้นกำลังจะบอกว่าครับ
นะครับอันนี้คือคำอธิบายซึ่งทางรัฐเองจะต้องหาคำตอบให้เรานะครับเพราะว่าในฝั่งของนักวิชาการในส่วนของทีมข้อมูลเนี่ยเราสามารถดูและประเมินได้ว่าส่วนใหญ่แล้วเป็นฝีมือของเจ้าหน้าที่
อืม
นะครับมันมาจากเจ้าหน้าที่นะครับเพราะว่าแนวการวางแนวของเจ้าหน้าที่เองกับกลุ่มผู้ชุมนุมเองจากภาพถ่ายภาพนิ่งจากคลิปเสียงคลิปวิดีโอที่เรามีเนี่ยมันมันชี้นำไปในทางนั้นนะครับซึ่ง
อืม อืม
เรานะฮะถึงแม้ว่าเราพยายามจะบอกว่านี่อาจจะเป็นฝีมือจากเจ้าหน้าที่เนี่ยท้ายสุดเนี่ยทางฝ่ายทางการจะต้องมาอธิบายว่าความตายความเจ็บ มันเกิดขึ้นได้อย่างไรในเมื่อคุณเองคุณก็บอกมีชุดดำเอาแล้วคุณจับได้ไหมล่ะ
อืม
คุณจับได้แล้วคุณก็ดำเนินคดีสิคุณคุณนำมาเสนอต่อสาธารณชน
อืม
เราจะได้หายคลางแคลงใจเคลือบแคลงใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นฝีมือของรัฐ หรือชายชุดดำหรือบุคคลที่สาม
อืม
เพราะว่าในเมื่อข้อมูลของฝ่ายประชาชนเนี่ยนะครับจากที่ทีมนักวิชาการทีมข้อมูลลงไปสัมภาษณ์ล้วนแล้วแต่ว่าเป็นฝีมือของฝ่ายเจ้าหน้าที่รัฐ นะครับอันนี้ก็ต้องเป็นคำตอบแล้วครับว่าความจริงของเราที่เราเห็นเป็นส่วนนี้นะครับฝ่ายเจ้าหน้าที่รัฐจะอธิบายอย่างไรนะฮะนี่คือหน้าที่ของสปช.ซึ่งผมคิดว่าบัดนี้เนี่ยเราทำได้เกือบสมบูรณ์แล้วนะครับคือการใช้ความรู้ที่เรามีใช้ฐานของทีมข้อมูลที่ลงไปสัมภาษณ์ลงไปเก็บภาพแล้วก็อย่างคลิปที่เห็นเนี่ยนะครับมีเยอะมากนะครับมีนับพันแต่สิ่งที่ทีมงานทำก็คือมานั่งไล่ดูนะครับลำดับเหตุการณ์แล้วก็จัดเรียงกันว่าอะไรที่เป็นเครื่องบ่งชี้ว่าความตายของคนเหล่านั้นเกิดขึ้นได้เพราะอะไร
ครับ ครับ ครับครับเอาละครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าคุยกันต่อครับ
ครับ
รายการ Hot Topic วันนี้นะครับพูดคุยกับนักวิชาการและเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ในศูนย์ข้อมูลประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์การสลายการชุมนุมในช่วงเดือนเมษายนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ผ่านมานะครับว่าหลังจากนี้แล้วข้อมูลต่างๆเหล่านี้จะนำไปสู่การที่จะค้นหาความจริงในขั้นตอนต่อไปกันอย่างไรนะครับอาจารย์ท่านในช่วงสุดท้ายนี้อาจารย์คิดว่าข้อมูลต่างๆที่ทางศูนย์สปชมีเนี่ยนำไปสู่การที่จะค้นหาความจริงนำไปสู่การที่จะหาผู้กระทำผิดเนี่ยในกระบวนการต่อไปของสปชจะทำอย่างไรครับ
ครับในเบื้องต้นเราคงเอาข้อมูลเหล่านี้นะครับพิมพ์เผยแพร่แล้วก็ ไปชี้แจงไปแถลงกับพี่น้องในภาคต่างๆนะครับเรามีทีมนักวิชาการ
อืม ครับ
ไปทางภาคเหนือไปทางภาคอีสานนะครับแล้วก็ส่วนกลางด้วยนะครับอย่างวันเสาร์นี้ผมก็จะไปที่เชียงใหม่
อืม
นะครับพวกเราก็จะไปนำเสนอข้อมูลที่เราค้นพบ
ครับ
นะครับต่อสาธารณชนแล้วก็ จัดทำเป็นรูปเล่มนะครับแล้วก็พิมพ์ขายในราคาที่ถูกที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้สำหรับ
ครับ
ข้อมูลของเรา
ครับจะเริ่มออกมาวางจำหน่ายเมื่อไหร่ครับข้อมูลเหล่านี้
ครับ เดือนกันยายนนี้ครับ
เดือนกันยายนนี้นะครับทีนี้มาดูในเรื่องของบทบาทขององค์กรอื่นบ้าง
ครับ ครับ
ทางคุณสรวุฒิเองมองอย่างไรครับ ดี เอส ไอ จะสามารถที่จะให้ความหวังได้แค่ไหนว่ากระบวนการการสอบสวนทั้งหมดจะสามารถค้นหาความจริงได้ในฐานะที่เป็นผู้ที่ดูในเรื่องของข้อมูลเนี่ยเราเราหวังแค่ไหนฮะ
คือผมว่าทางทาง ดี เอส ไอ คงคงทำหน้าที่ในกระบวนการนี้ต่อไป
นะฮะ
นะครับแต่ว่าลำพัง ดี เอส ไอ ไม่พอครับ เราคิดว่าภาคส่วนต่างๆจะต้องเข้ามาสะท้อนความจริงในมุมมองของตัวเองนะครับแม้กระทั่งกองทัพเองแม้กระทั่งกสมเองนะครับแม้กระทั่งคอปเองซึ่งตอนนี้เรารอรายงานของทั้งสองหน่วยงาน
ครับ
นะครับว่าได้มีการละเมิดสิทธิ์ของประชาชนหรือว่า ประชาชนชุมนุมไปแล้วเนี่ย มันเกิดการเจ็บการตายได้อย่างไร
ครับ
นะครับองค์กรเหล่านี้แม้กระทั่ง ดี เอส ไอ เนี่ยนะฮะคงไม่พอนะฮะต้องช่วยกันครับ
แต่ด้วยกระบวนการที่ดีเอส
ครับ
ไอ เริ่มค้นหาความจริงมีการเชิญพยานปากต่างๆนะฮะมาอธิบายมาให้ข้อมูลเนี่ยดูกระบวนการแล้วมีความเชื่อว่าสุดท้ายกระบวนการนี้จะนำไปสู่การค้นหาผู้สั่งการที่แท้จริงและผู้ที่สังหารประชาชนที่แท้จริงออกมาให้ประชาชนได้รู้ความจริงได้ไหมครับ
ครับ ผมคิดว่าได้สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับ
ที่เหลือเนี่ยต้องอยู่ที่ภาคประชาชนครับเพราะว่าเรายังตกอยู่ภายใต้วาทกรรมของการเผาบ้านเผาเมืองของการก่อการร้ายนะครับซึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ย โดยหน้าที่ของรัฐเองจะต้องมา ชี้แจงแถลงไขนะครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในเดือนเมษายนและพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นั้นเนี่ยมันเป็นอุบัติเหตุทางการเมืองหรือเป็นการจัดการทางการเมืองและล้มเหลว
ครับ
นะครับจนทำให้คนเจ็บคนตายนะครับถ้าเป็นกรณีแรกเป็นอุบัติเหตุเอาเราก็ไปดูว่ามันอุบัติเหตุอย่างไรแต่ถ้ามันมีการวางแผนกระชับพื้นที่ชัดเจนแล้วก็มีคนเจ็บคนตายชัดเจนเนี่ย มันต้องมีใครรับผิดชอบ
ครับครับ
ครับ
ถึงแม้ว่าข้อมูลจะออกมาในทางที่จะพอจะรู้ว่าผู้สั่งการคือใครคนสังหารประชาชนคือใครและสั่งการหรือสังหารด้วยเหตุผลอะไรแล้วก็ตามเนี่ย
ครับ ครับ
เชื่อมั่นในในการทำงานของรัฐบาลไหมครับว่าสุดท้ายแล้วผลที่ออกมาสมมติว่าผลที่ออกมาจาก ดี เอส ไอ ฝ่ายการเมืองอาจจะเอาผลนี้ เป็นเรื่องของการต่อรองเรื่องของผลประโยชน์ทางการเมืองในอนาคตแทนที่จะให้ความเป็นธรรมกับผู้บาดเจ็บและล้มตายอันนี้เป็นข้อกังวลของสปช.ไหมครับ
ครับคือธรรมชาติของนักวิชาการเนี่ยนะครับในสายเสรีนิยมเนี่ยเราเราก็มองว่าอันนี้ความเห็นส่วนตัวผมนะครับว่า
ครับ
เราไม่ไว้ใจรัฐบาลไหนทั้งนั้นแหละ
อืม
นะครับคือรัฐบาลไหนมาก็เป็นหน้าที่ของเราต้องส่องกระจกให้เขาดูว่า
ครับ
เอ๊ะนี่หน้าตาคุณเป็นแบบนี้นะครับโดยเฉพาะยิ่งรัฐบาลยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับท่านยิ่งลักษณ์เนี่ยท่านก็ตกอยู่ภายใต้แรงกดดันในหลายด้านนะครับเพราะฉะนั้นจะไปหวังว่ารัฐบาลจะดำเนินการเนี่ยคงคงไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องซึ่งยังอยู่ในคุกนะครับยังยังต้องโทษและมีคดีที่เกี่ยวเนื่องกับสถาบันพระมหากษัตริย์อีกส่วนหนึ่งซึ่งพวกนี้เป็นคดีที่ละเอียดอ่อนแต่ว่ามันต้องการการกระทำโดยฉับพลันเร่งด่วน
ครับ อืม
นะครับแล้วก็เปิดเวทีให้ให้คนเนี่ยได้มาถกเถียงกัน
ครับ
นะครับ ทางทีมข้อมูลของสปช.เองนะครับทีมนักวิชาการเองเนี่ยเราก็ไม่ได้มุ่งหวังว่าเราจะเป็นความจริงเพียงหนึ่งเดียว
อืม ครับ
แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยเป็นความจริงจากการลงพื้นที่นะครับจากความอุตสาหะของนักวิชาการแล้วก็ทีมงานซึ่งลงไปถามลงไปสัมภาษณ์ลงไปคลุกคลีจนได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนผู้ได้รับผลกระทบแล้วก็บอกข้อมูลกับเรานะฮะคลิปบางส่วนภาพบางส่วนนะฮะข้อมูลจากการลงพื้นที่สัมภาษณ์เนี่ย ย้ำให้เราเห็นว่า ลำพังเราทิ้งภาระในการเปิดเผยสืบหาความจริงอยู่ในมือของรัฐเนี่ยไม่เพียงพอ
ครับครับ
นะครับ
ครับคุณสรวุฒิข้อมูลของการที่เรารวบรวมมาเนี่ยเราจะจะแบ่งเป็นหมวดหมู่ได้ได้มากแค่ไหนแล้วก็ระยะเวลาในการรวบรวมข้อมูลหลักฐานต่างๆไม่ว่าจะเป็นคลิปไม่ว่าจะเป็น ภาพนิ่งหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยฮะเอกสารทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เราเราเราแบ่งหมวดหมู่กันยังไงฮะตอนนี้เรามีมากแค่ไหน
ก็ตอนนี้ที่มีคลิปก็น่าจะหลัก คลิปรวมกันน่าจะเป็นหลักหลักพันรูปก็
คลิป พันคลิปเลยละฮะครับ
ก็ถึงนะครับ
อ่าฮะรูป
รูปก็
อันนี้ก็จะเป็นภาพนิ่งนะฮะ
เป็นพันเหมือนกัน
เฉพาะรูปนะฮะ
ครับ
มีเอกสารอื่น
เอกสารก็มีเอกสารเอ่อเอกสารสำคัญของทางราชการเช่นของเอ่อที่ประกาศของสช
คือ อ๋อครับ
มติครมอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีเอกสารลับที่ช่วงนี้ก็มีหลุดออกมาบ้างแล้ว
อืม ครับก็เป็นคำสั่งต่างๆที่ออกมาจากสชครับ
การใช่ครับ ครับ
อืมครับ
ก็
ครับอาจารย์เองคิดว่า กระบวนการทั้งหมดจะทำให้ความเป็นจริงในเหตุการณ์การสลายการชุมนุมออกมาชัดเจนไหมครับ
ผมคิดว่าเราช่วยได้เต็มที่นะครับคือในเบื้องต้นเนี่ยนะครับจากที่มันเป็นสิ่งซึ่งทุกคนเก็บเอาไว้ไม่อยากจะเปิดเผยเนี่ยเราได้รับมากขึ้นนะครับแล้วก็สิ่งเหล่านี้ก็จะผนวกอยู่ในรายงานของสปช.นะครับคือในในตัวเล่มเนี่ยซึ่งวันก่อนคุณจอมเห็นละหนาประมาณ
ใช้เวลานานแค่ไหน ครับ อืม ครับ
สามสี่ นิ้วนะครับจะมี ดี วี ดี สองแผ่นนะครับคุณส
อืม
ใช่ครับ
รวุฒิสองแผ่นนะครับ
อืม
เก็บข้อมูลซึ่งมันถ้าจะตีพิมพ์เป็นเล่มจริงคงประมาณเนี่ยนะครับแต่ว่าเราเราเก็บไว้ในแผ่น
ครับ ครับ
ดี วี ดี เพื่อที่จะให้สาธารณชนนั้นได้เข้าถึงนะครับส่วน
ครับ
น้ำหนักนั้นทางราชการปฏิเสธหรือจะยอมรับอันนั้นเป็นเรื่องที่ฝ่ายราชการจะต้องพูด
อืม ครับ ข้อข้อมูลเหล่านี้จะต้องส่งให้ ดี เอส ไอ ด้วยไหมฮะหรือว่าเราจะเก็บไว้อย่างไร
ก็ เออเราก็ได้มีการเผยแพร่บนเว็บไซต์ของเรา
เราเคยส่งไป ครับ
ด้วยเราก็จริงๆ ข้อมูลพวกภาพคลิปอะไรเงี้ยมันก็มีกระจายอยู่บนอินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว
อืม
ก็ไม่ได้หาก็ถ้ารู้
คือ
keyword สำหรับหามันก็หาไม่ยากเท่าไหร่ครับ
แต่ว่ามีข้อมูลที่เรามีเฉพาะสพชมีไหมฮะ ที่ที่อื่นไม่มีมีเฉพาะที่ส
เออ
ก็คงจะเป็นรายงานนะฮะ
พช อ๋อเป็นลักษณะของข้อมูลรายงาน
ที่ที่ที่ผ่านการกลั่นกรองแล้ว
ก็คือ คือตอนนี้ก็คือเรามีนะหลักๆก็คือการเอาคลิปหลักฐานภาพเอกสารหลายๆอย่างมารวมกัน
มารวบรวมจัดหมวดหมู่ อืม
ทำให้มันเล่าเรื่องออกมาได้
อ๋อครับ
ครับ
ครับแต่ว่าข้อมูลลึกๆอื่นๆเนี่ยก็ก็เหมือนอย่างที่เรารู้กันไปแล้วนะฮะก็จะเป็นอย่างนั้นแล้วนะครับครับขอบพระคุณมากที่มาร่วมรายการในคืนนี้ในวันนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ
สวัสดีครับ
เอาละครับและนี่คือทั้งหมดของรายการ Hot Topic วันนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมแขกรับเชิญทั้งสองท่านผมจอมเพชรประดับและทีมงานวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ